สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องเกษตรฟ้าน้ำนมเนาะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ต้นกล้วย ที่อนุบาลจากเนื้อเยื่อนะคะ เดี๋ยวนะจะให้ดูต้นที่แดง จริงๆอะฟ้าอนุบาล7ต้น 7ต้น แต่ว่าลูกค้ารับไปแล้ว ที่แดงลูกค้ารับไปแล้ว3ต้นนะคะ ก็เหลืออีก4ต้นจะให้ดูนะคะ อันนี้ได้เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เป็นกระถาง6นิ้ว ความสูงจะให้ดูนะคะ อันนี้คือต้นแดงแล้วนะคะ อันนี้มีลูกต้นที่1นะคะ สูงประมาณ 26-27 เซน ต้นนี้อะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่2ก็เริ่มแดงจากหลังใบแล้ว แต่ลายน้องยังไม่จัด มีหลอดออกมาแล้วนะคะ จะให้ดูลายชัดๆนะคะ อันนี้ต้นที่2ความสูงก็จะประมาณ 16 17 เอ้ย ประมาณเกือบ20 เซนนะคะ ส่วนต้นนี้ต้นนี้น้องยังไม่แดงนะคะ ออกเขียวเลย ก็จะเป็นเขียวอินโด นะคะ นี่ อันนี้ต้นนี้เขียว ต้นก็สูงเหมือนกัน โตเหมือนกัน โตประมาณสูงประมาณ 17 เซนนะคะ ต้นนี้ แล้วก็มีต้นนี้ ต้นสุดท้าย ต้นนี้ก็ออก เขียวนะคะ จะแดงๆเป็นบางจุด แดงๆเป็นบางจุดนะ นี่นะคะ แต่ว่าถามว่าต้นแข็งแรงไหม แข็งแรงทุกต้นค่ะ แล้วก็ให้ดูรากนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขานะ เขายังอยู่ในกระถางไซส์เดิมอยู่ ต้นลูกนะคะ ให้ดูต้นลูก ต้นลูกก็จะมี แดงๆบ้างนะคะ ก็จะมีติดแดงนิดนึง แม่เขียว แต่ลูกแดงนะคะ อันนี้ต้นแข็งแรง หมด4ต้น เหลือ4ต้นนะคะ อีก3ต้น มีลูกค้าเอาไปแล้ว โอเค แล้วพบกันนะคะ